สวัสดีครับดีใจดีใจเลขพี่บ้าแม่มันยังออกแปดศูนย์มาเนี่ย <laughs> เลขล่างออกทะเบียนรถผมอีกแล้ว ผู้ใดบ่ถือกับหมาเท่าละมาเนี่ย <laughs> แปดศูนย์ได้บักหลาย <laughs> แต่ว่าบ่ได้ซื้อหวยใต้ดิน ดีใจดีใจได้ได้หลายอยู่ บ่บ่กล้าซื้อ บ่กล้าซื้อได้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้องเลยได้หนึ่งใบ สองใบสามใบ สี่ใบห้าใบหกใบเจ็ดใบ <laughs> คนดวงดี ไปขี่กับพ่อเฮ็ด คนดวงซวยไปเก็บเห็ดกับพ่อขี่มาเนี่ย <laughs> ถือเลขถือเลขถือคักถือแน่ ก็ยังว่าเมื่อวานนี่ เมื่อวานเนี่ยก็ยังว่าเมื่อวานเนี่ยไปขี่รถแล้วไปเหยียบไก่ก็ยังว่า เออ ไปเหยียบไก่ไก่น่ะนะมันแปดศูนย์ว่ะเก้าแปดศูนย์ว่ะ แต่ว่าโอ้ยพ่อเอ้ยกูมาเสียดายแต่น้อเนาะ สร้างหัวมันเถอะวาสนาหนึ่งสองสามสี่ห้าได้หลายบาทอยู่ แปดศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์ น้องชายโทรมาบอกว่าถือหลายบ่ว่าสั้นว่าอีพ่อเอ้ย โอ้ยเว้ย บ่อยากเว้าดอกเสียใจอยู่ เสียใจบ่ได้ซื้อเลข หวยใต้ดิน ย้อนมันโอ้ย <laughs> ให้เศร้าดีใจกันนะแต่ว่าซื้อเลขแปดศูนย์ศูนย์เนี่ยออกยังไงบ่ออกมาออกแปดศูนย์วะนี่แม่เลขอีหยังกล้าออกแปดศูนย์ เนาะ อ่ะเดี๋ยว ผู้ใดรายงานผู้ใดรายงานไล่มาเบิ่งด้วยนะ ดีใจนะบ่ <laughs> ออกเลขทะเบียนรถผมอีกแล้ว เลขทะเบียนรถผมเจ็ดแปดศูนย์ นะ อ่าผู้ใดถือเลขเลี่ยงก้อยผมได้เหมือนแรกมิตรภาพลาบก้อยเดี๋ยวผมกำลังสิอันหันหัวกลับหันหัวกลับเสียหันหัวกลับแล้ว มาเบิ่งดานดานอยู่ปากซองบ่มี ถือสัญญาณตั้งดาวรบกวนขึ้น บ่มีขึ้น มองหันนะแล้วก็ หมวกเหล็กบ่มีดาน หมวกเหล็กบ่มีดาน โอ้ยอีควายเอ้ยมาบอกเลขคนถือคักแถวบ้านเนี่ย <laughs> เจ้าของบ่ถือถือแต่ลอตเตอรี่สร้างหัวมันเถอะ บ่ได้ซื้อเลขใต้ดิน เฮ้ย อ้าวผู้ใดถือฮะผู้ใดผู้ใดถือน้ำแน่ผู้ใดถือน้ำแน่ <laughs> มึงไอ้จื้อบ่นี่สิออก โอ้ยซุ่มตำรวจนี่จะมันสิสั่งผมหลายเนาะบัดนี้เลขก็มาออกเลขก็มาออกกัน อันออกออกวนออกแต่รถผมแหมพี่น้องเอาสิเฮ็ดจังไดเอาผมมักคักขนาดแปดศูนย์เนี่ยโอ้ยจะใครจะใครซื้อเลขใต้ดินซะ คันมันออกวันหนึ่งหันมันก็ย่านรวยเนาะคันออกวันหนึ่งหันก็สิได้อยู่แสนหนึ่ง โอ้ยเนาะ พอย้อนความจนบ่มีเงินนี่ล่ะ ความจนบ่มีเงิน เนาะคันสิเอาเงินเพิ่น เอาเงินในบัญชีมันเอามาซื้อบ่ได้ต้องเขาต้องเงินส่วนตัวซื้อเนาะออกจนได้ ออกจนได้เห็นบ่ เสียบ่บาดนี่ออกจนได้ มึงก็เจอ ฮ่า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  ถือแปดศูนย์บ่อีพ่อบาดนี่เห็นบ่ บอกมือเช้านี่เมื่อวานกาบอก มือใดกาบอกบอกสู้มือเก้าแปดศูนย์นั่นน่ะเห็นบ่ เจ็ดแปดศูนย์น่ะ เลขบนออกยังอะเลขบนน่ะ ฮะ เลขบนออกยังอะโอ้ยบ่อยากว่าดีใจน้ำทั่วประเทศละบาดนี้อีพ่อเอ้ย เศร้าเห็นแนวอื่นดอกสิมาบอกแต่เลขมูนี่ละบาดนี้ <laughs> อ่า อ่าดีใจโอ้ยผู้ใดถือเลขนี่มันก็สุดคู่สุดคักแล้วล่ะ เนาะปาดมึงเด้อ ข้างบนออกยังไง นั่นน่ะเห็นบ่แปดศูนย์ศูนย์ น่ะเห็นบ่เจ็ดแปดศูนย์ทะเบียนรถผมมาเจ็ดแปดศูนย์ ทะเบียนรถผมอ่ะ เจ็ดแปดศูนย์แต่ว่าเมื่อวานไปเหยียบไก่ยังวะเหยียบไก่คันเหยียบไก่นี่ปกติมันต้องออกแปดศูนย์ว่ะไก่ก็เลยเก้าเก้าแปดศูนย์ปุ้ยพ่อเลย มากะตีถือคันเลขออกแล้วมึงให้จื้อวะนี่ ฮ่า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  บ่ได้กลับยากเลยแปดศูนย์เนี่ย อันนี้ซื้อศูนย์แปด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 ศูนย์ ไม่ มึงนี่ เออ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 บาทนี่บาทนี่บาทนี่มึงจะจื้อบาทนี่เพีย เอา พอได้เงินเมื่อบ้าน ใครใครใคร ใครเอาเลขออกตัวไหนเลขออกตัวไหนบอกออกมาบอกมูเนี่ยคันออกแปดศูนย์ศูนย์นะ อีพ่อเอ้ย สิหาหมองนอนเลาะนี่ละมือนี่ <laughs> ออกตัวไหนออกตัวไหน ออกตัวไหน ออกตัวไหนเลขบนน่ะ เลขบนแหมเลขล่างรู้แล้ว โอ้ยเจ็ดแปดห้าเป็นบ้ายังขึ้นมาถือแล้วซื้อแต่แปดศูนย์ ซื้อแปดศูนย์ซื้อแปดศูนย์บ่ได้ซื้อเลขล่าง โอ้ยบ่ได้ซื้อเลขหวยใต้ดินบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อหวยใต้ดินบ่ได้ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่เนี่ย โอ้ยหาฝากเลยวาสนากูมีสำนีเนาะเนาะ อ๋อ โอ้ย เจ็ดแปดห้าเป็นบ้ายังขึ้นเลยเนี่ย ได้แต่แปดศูนย์ ถือคักถือคัก แปดศูนย์น่ะถือคักนี่ถือจักใบนี่ สอง ฮ่าฮ่าอ่างมูเนี่ย สาม สี่ ห้ามึงก็เจอเจ็ดแปดศูนย์น่ะ หก หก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  เจ็ดอ่าแปดศูนย์บ่ต้องมาเลี้ยงดอกสิซื้อกินเอง มีเงินแล้ว ลืมหอดดานพอเอ้ยหอดใส่ระบุป่ะนี่ <laughs> ฮิวปาดขนาดแปดศูนย์มางวดวันหนึ่งเห็นไหม โอ้ยพอเลยยังโซกันอีกโดนในเลขแปดศูนย์นี่เด้อ บ่ถือแต่หมา กับเสาหัว แต่มันออกคักออกแน่ ปาด นางคือบ่ถือกนางบ่ซื้อ นางบ่ถือกแล้ววิไลอ่ะนางบ่ซื้อ <laughs> เสียดายบ่ละนางอดเอาอดเอาลูกหลานอดเอางวดหน้าเอาไหมงวดหน้าเอาไหมบ่เห็นหยังดอกสิไปออกสิไปซื้อ โอ้ยเสียดายเลขเว้ย บ่มากกันนะ ขออภัยขออภัย วสันต์ขออภัย โอ้ยมันถือคักถึงเนี่ยแต่ว่าเจ้าของบ่ถือเจ้าของถือแต่ลอตเตอรี่กันยังวะที่จริงมันคันออกงวดนึงหันสิได้อยู่แสนหนึ่งอยู่ อืม อืม อยู่อังกฤษดิเอ้ยพอไอ้เจ็ดแปดศูนย์ เกือบไปฟ้ามันเจ็ดแปดห้าเนาะ อืมคันมันเอาเจ็ดแปดศูนย์มาใส่เนี่ยมึงเอ้ยพอไอ้ประเทศไทยเจ๊งหมดประเทศไทยเลย เอองวดหน้าบ่แล้วงวดหน้ายามมันสิยามซะแล้ว เสียอีกคือเก่างวดหน้า เสีย ได้ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำจะเข้าหนึ่งเดี๋ยวว่ากันไหมว่ากันไหมขอบคุณครับดีใจน้ำสุขคนเด้ออ่าผมก็ถือถือกันสุขคนนั่นละแปดศูนย์น่ะเลขทะเบียนรถผมขอบคุณครับสวัสดีครับ